ปันปลือทักทีเธอมีปัญหากับจมูกเหลือเกิน
ไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่ามันเป็นรถด่วนครู
หมูดเป็นอะไรนะ
หมูดเป็นรถด่วน
จมูกเป็นรถด่วน วิ่งใจไหนเธอ
ไม่ใช่วิ่งสายไหนรถด่วนมูดนี่คือรถด่วนมูด
อ๋อรถด่วนหมู
ถ้าอยู่ที่โบงก็เรียกรถด่วนโบง
อ๋อรถด่วน
ตู้ตอน
อ๋อกว่างยากอีไตโกงหมูกเธอ
เมื่อบาปกูนี่กู
มันปลือทักทีนี่เด็กโรงเรียนเรากาโยไม่รู้จักเวลาเลยเนี่ยมาไม่ทันประเทศไทยอีกแล้วตัวเลยนะโรงเรียนครูแล้วเป็นปัญญากาโยประเทศไทยไม่ทันอีกแล้วแต่พอดีก็ไม่เป็นไรเพราะว่าประเทศไทยตอนนี้วัวกินไปแล้ว เพราะว่าไม่รู้ใครมาล่ำวัวแล้วแต่ว่าแล้วก็วัวกินประเทศไทยไปเลยหัวจ้าไม่ได้เคารพธงชาติ ไม่รู้ป่าใดยีมาเล่าเด็กวันนี้เหนื่อยกินไตกูมาแล้วกล้าวกันเด็กวัน
ครูครับวันนี้ครับ
ฮ่าวันดี
ตกใจหมด
มาเถอะดอยโตทำไมเพิ่งมาล่ะ
พอดีมันมาเร็วไม่ได้ครู
ใช่
รถรอทู
ปลือก็
รถรอตู้มันดังบึ้ม
อ๋อรอตู้
ตู้
ทำไมเธอไม่เปลี่ยนใจไก่แค่เป็นดีซะก่อนล่ะ
ไม่เปลี่ยนแล้ว
ปันปลือ
มาไม่เลยยังจะใส่หมู
อ๋อทำความเคารพครูก่อนสิ
นักเรียน เขาความเคารพ สวัสดีครับจารู
คุณครู ชื่อปลือดิเธอ
เด็กชายเสวีครับ
ชื่อปลือจังตามเจนเตอร์ปลือแต่ชื่อปลือก็
ว่าเด็กชายเสวี
เขียนปลือ
เหาะ ไม่จะไร
จะละแง
จอโซ่
จอโซ่
มอมา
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 จะละอี
จะละอี
แล้วก็ไม้เอก
ไม้เอกด้วยแซมมี่
จุด จุดต้าน
ปันปลือทักทีเธอมีปัญหากับจมูกเหลือเกิน
ไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่ามันเป็นรถด่วนครู
หมูดเป็นอะไรนะ
หมูดเป็นรถด่วน
จมูกเป็นรถด่วน วิ่งสายไหนเธอ
ไม่ใช่วิ่งสายไหนรถด่วนมูดนี่คือรถด่วนมูด
อ๋อรถด่วนมู
ถ้าอยู่ที่โบงก็เรียกรถด่วนโบง
อ๋อรถด่วน
ตู้ตอน
อ๋อกว่างยากอีไตโกงหมูกเธอ
เมื่อบาปกูนี่กู
วันนี้คุณครูจะมาถามว่าเธอได้มาเจเลยลูก
ฮะ
ใช่ที่เธอมาเจเหรอวันนี้
อ๋อพอดีไปรบกับแม่ค้าอยู่กันเนี่ย
แม่ค้าไหนอะ
แม่ค้าขายเหนียวไก่ไปซื้อกอไก่เนี่ยกู
ซื้อกอไก่ อันเหรอบรรทุกไหนเล่าที
พอถึงไปบอกแม่ค้าว่าแม่ค้าเอากอไก่3 กอ
อันเหรอ แล้วก็ว่าปลือ
แม่ค้าตามลบมาผมน้ำตาฟลัดเลยกู
แม่ค้าถามว่าปลือ
ที่บ้านหมากี่ตัว ผมก็ตอบด้วยความจำใจแค้นใจ
ตอบไปปลือ
ตัวเดียวเท่าแต่กู
ตกลงเธอกินเอง
แม่ค้าหูบ้า
เห็นว่ามีปัญหากับแม่ค้าบ่อยเลยเธอ
มีปัญหาเกือบทุกร้าน
ใช่ไปไหนที่มีปัญหาตลอดทำไม
เขาควางทรัพย์ไม่ได้ความ
หวังจับไม่ได้ความปันผือ
วันก่อนไปซื้อมีดโกน
ถือมีดโกนมา
จะซื้อโกนที่โกนนวดเนี่ย ที่ถึงเอิญของโกนในนวดขึ้นเต็มแม็ก
ไม่ได้โกนไง
ของผมมันขึ้นข้างๆตรงกลางไม่ขึ้น
จำไปอ่ะ
มันไม่มีรูขุมขน
อ๋อเนาะแล้วตกลงที่แม่มีรูขุมขนปากเธอเป็นอะไรเนี่ย
เนี่ยฝากแหว่งกูฝากแหว่ง
โอ้ปากแหว่งเป็นมานานยัง
เป็นตั้งแต่กำเนิด
ตั้งแต่ไหนนะ
ตั้งแต่กำเนิด
ปากเธอไปถูกระเบิดเหรอ
จะถูกระเบิดไม่เจ๊แหวงเจ้าเจฝาก
ทำไม
หัวเขาไม่เหลือกู
อ๋อ คือตกลงเป็นอะไรนะ
ว่าปากแหว่งเพดานโหว่
อ๋อเป็นตั้งแต่กำเนิด
เป็นแต่กำเนิด
โอ้กว่างยากอีตายโกงไปเธอ แล้วตกลงแม่ค้าถึงไหนแล้วเล็กเดียว
บอกว่าจะซื้อมีดโกน
แล้ว
มีดโกนเล่ม12 บาท ผมให้ไป20ไป
ปันปลือ
บอกว่าออนแฟนบาท แล้วแกไม่นำซ้ำแกไม่ตามสักคำหนึ่ง
ใช่ละ
แกไปหยิบลูกอมออนให้ผมแฟนบ้า
แล้วไปหยิบมันทำไม
ผมบอกเลยว่าออนแฟนบ้า แล้วแกบอกว่าเนี่ยออนแฟนบ้าหัวไม่ใช่ลูกอมออนคุยยอมเนี่ยออนแฟนบ้า
อ๋อต่างตอนไอ้กวางยากอีแต่โกงไป
นั่นแหละไม่ค้าอุบาท
ไม่ใช่มันอุบัติที่แม่กาแล้ว
อุบาทที่ไกลกู
เตอนั่นแหละกูว่า
เอาอุบาทที่ฉันน่ะ
เล่แล้วไม่กูดลิ้นเกินเธอ
ไม่ใช่นกเอี้ยง
ไหนก็ยัดอีก วันนี้ครูจะมาตรวจน้องพันนี้ดีฝ่า
ปัดเลือกลง
ไหนๆเธอแหลงไม่ชัดแล้วก็มีปัญหากับพวก แวดล้อมข้างๆนะเพราะฉะนั้นเราจะมาพูดคุยกันเรื่องภาษาไทย
ครับ
หัดใหม่ไปเลย
ครับ
กอเอ๋ยกอไก่ปะเนี้ย
ได้ครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
ไหนลองแรงเลยทีกอเอ๋ยกอไก่
ดอเอ๋ยดอไก่
กอเอ๋ยกอไก่
ดอเอ๋ยดอไก่
ก็ปลือลงดอกอเอ๋ยกอไก่
ดอเอ๋ยดอไก่
เธอลองต้องไหมยาวเลยดิ
ดอเอ๋ยดอไก่ดอไก่อยู่ในล้าวดอกวาดขอนลอนอควายเข้านาดอคนดึงดังดอละกังกว้างกว่าดองูใจกล้า
หยุด
ทำไมครู
ครูว่าไม่ใช่มึนแต่แม่ค้าแล้ว
ใจมึนด้วย
ครูกันแล้วทำท่าอีมึนกับเธอเหลือเกิน
ถ้าทำพลื้อเราเฟื่อฝาดแวนแรงไม่ชัดครู
เธอถ้าไหนไม่ชัดเธอต้องโทรมาหาครูบ่อยๆแล้วนะหลังจากนี้เพราะว่าจะต้องปรึกษาเรื่องการใช้ภาษากับครูแล้ว
ครับ
เบอร์โทรเธออะไรอ่ะ
โจนแต่หนี
เดี๋ยวก่อนอย่าพูดเร็วเกินไปหวังยากกี่ตายเบอร์อะไรจ้าจ้า
โจนแต่หนี
ครูกวางปลือไปในดูเปวะ เดี๋ยวนะจ้าจ้า084 084เธอต้องจ้าจ้าลูกเรารู้ว่าเราไม่มีปากแหว่งเป็นนานหูปะเนี้ยเราพูดไม่จ้าพูดแล้วคนกวางเป็นเงินเราต้องพูดจ้าจ้าลูก084จ้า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 
0 8 อี
ครูว่าจัดหว่าเดิมแล้วแต่ว่า เอาไปเลยก้ามไปเลย084แล้วอะไรต่อ
เอ9 8
เดี๋ยว084 498แล้วอะไรต่อ
เย็ดเอ9 8
ไม่ต้องจดแล้วครูจำเอาดีฝ่าเบอร์เปลี่ยนมาดีครูเลยแล้ว พูดภาษาต้องชัดลูกนะเมื่อกี้เราพูดไปถึงเรื่องกอไก่แล้วต่อไปเราจะมาพูดกัน งอกเสียงลูกเราต้องงอกเสียงให้ชัดเรื่องกว้างครูที่ครูงอกเสียงชัดกินไหมกอไก่ก็เป็นกอไก่กอไก่ก็เป็นกอไก่เราต้องงอกเสียงให้ชัดลูกนะเหมือนกำปังเปยตุปจิตโบราณทำไมเธอชูจี้ชูจี้อยู่ล่ะเธอ
มันเป็นรัดด่วนหายใจไม่ออก
อะไรหรอ
ครับ
ว่าแล้วใจอยู่เหมือนอูจิงอีจ่อหัวครูแล้วเธอว่านางจูจีจูจีอยู่ข้างหูเหมือนตุปจิตเธอเคยได้ยินไหมกำปังเปยหรือกำปังปืนแต่แรกอะ
ครับ
เกียบปังเปยนะไม่มีปังปืนแต่ไม่กัดมั่งจ้ะ
ฟัง ไม่ให้ครูบายใจ
เธอต้องกัดครูมั่งด
ผมบายใจให้ครูบายใจ
ี อ๋อเหรอ เหมือนกำปังเปยแต่แรกคำว่าเธอลองต้องตามนะ หมอนลอยน้ำมา
หมอยลอยน้ำมา
เดี๋ยวที่ปิดตั้งแต่คำแรกเลยหมอนลอยว่าน้ำมาว่ายน้ำไปต่อยหมอน
หมอยลอยน้ำมาว่ายน้ำไปต่อยหมอย
เอาคำอื่นดีฝ่านะ ครูเหนื่อยกับเธอเหลือเกิน เดี๋ยวครูจะหาคำที่เธองอกเสียงชัดๆลูกนะ ไม้กัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะ
ไม้กระแตดแอดแตดแอดโนรูแตด
เธอทำไมไปแหกแต่ตรงนั้นล่ะเธอ้
ไอ ผมเนี่ยไม่จัดอะครู
ตายโขงแล้ว ทำปลือดีอ่ะกับอะไรให้เธอดีดีอ่ะเธอจะพูดกับอะไรบ้าง
หางหมูครูหางหมู
ฮะ เอาหมูมายืนข้างหมีเอาหมีมายืนข้างหมูเอาหางหมูใหญ่หูหมีเอาหางหมีใหญ่หูหมูหูหมูหูหมีดูดูสีหูหมีหูหมูพูด
อ่า อ่า เอาหมูมายืนข้างหนี
เดี๋ยว จ้าจ้าที่
เอาหมูมายืนข้างหนี
ข้างหมี
เอาหยีมายืนข้างหู
เอาหมูมายืนข้างหมีเอาหมีมายืนข้างหมูเอาหางหมูใหญ่หูหมี
เอาหยีมายืนข้างหมู
ไอ้เดี๋ยวที่จ้าจ้าเอาหมูมายืนข้างหมี
เอาหูมายืนข้างหมี
เอาหมีมายืนข้างหมู
เอาหยีมายืนข้างหมู
เอาหางหมูใหญ่หูหมี
เอาหางหมูมาเหยีหมู
เอาหางหมูใหญ่หูหมี
เอาหางหมีไปเหยีหมู
ตายของแล้วปากกาเติร์ที่การแล้วครู ไอ้ที่ตายโขงนักเรียนคนนี้